สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์หนานต่อยนะครับ พามาดูวัวที่ผูกมัดไว้นะครับ หลังบ้านเป็นการเลี้ยงวัวสไตล์คนไม่มีเวลาแต่อยากเลี้ยงวัวเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมผมได้ขายวัวตัวผู้และวัวตัวเมียตัวเล็กออกไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ทั้ง2ตัว พอได้กำไรนิดๆหน่อยๆผมก็ขายนะครับ เพื่อที่จะสามารถสร้างกำไรให้กับตนเองไปก่อนนะครับ แล้วผมก็ซื้อวัวมาตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมมาแทนที่นะครับ เพราะว่ามีหญ้ามีอะไรให้กินเยอะพอสมควรนะครับ เป็นชาโลเล่นะครับ เลือดประมาณ 75 นะครับ ดูแล้วเป็นวัวที่ผ่านการมีลูกมาแล้ว 2 ตัวแล้วคนขายเขาบอกว่าท้องที่3นะครับ อยู่ในท้องไม่แน่ใจว่าท้องหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม หลังจากผมกลับมาบ้านพักเที่ยงนี้นะครับ มาสังเกตดูเอ้าตรงบริเวณอวัยวะเพศนะครับท่านผู้ชมมีเมือกเหนียวๆครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ห้อยต่องแต่งอยู่บริเวณจิ๋มของเขานะครับ ก็ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมดูครับ เป็นวัวที่ผมซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าท้องประมาณ 3 เดือนครับ แต่ดูทรงก็น่าจะท้องอยู่ครับ ดูทรงก็น่าจะท้องอยู่แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญดูก่อนนะครับ ว่าจะท้องหรือเปล่ามีน้ำเมือกไหลออกอย่างนี้นะครับ แล้วบริเวณท้องนะครับ ก็มีเส้นราวนมอยู่นะครับ เห็นไหมครับคนขายบอกว่าเป็นวัวเขาผสมมาแล้วนะครับ ท้อง 3 เดือนแต่ยังไม่ควรล้วงตรวจว่าอย่างนั้นนะครับ <coughs> ครับการซื้อวัวนะครับหลายๆคนหลายๆเคสก็เจอว่าเจ้าของเดิมบอกว่าท้องท้องท้องนะครับ ก็คนที่รู้จักกันนี่แหละครับ ลุงที่เลี้ยงวัวอยู่หลังบ้านที่รู้จักกันก็โดนไป2ตัว บอกว่าวัวท้องแต่ซื้อเข้าจริง มันก็กลับสัตว์แล้วก็เป็นสัตว์ต้องทับใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในการซื้อวัวท้องถ้าหากไม่ได้ล้วงนะครับ แต่วัวตัวนี้ก็ 50-50 ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่เมือกที่ไหล ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ใครพอที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ พอจะบอกได้บ้างนะครับ ว่ามันเป็นเมือกอะไรนะครับ เมือก บางคนเขาก็บอกว่าท้องนะ ผมไม่มีความรู้ในเรื่องนี้จริงๆครับ วัวตัวนี้เป็นวัวลักษณะดีตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมซื้อตัดสินใจซื้อมา ในราคา ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรครับ ครับ ท้องป่องๆครับ ครับ เป็นชาโลเล่ นะครับ หลังดีครับ เห็นไหมครับ หลังกว้าง แผ่นหลังกว้าง ลึก ลำตัวลึกดีครับ แผ่นหลังกว้าง ผอมไปสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามบำรุงกันต่อไปนะครับ ให้หญ้าหวานไปนะครับ ตัดหญ้าหวานอิสราเอลมาให้กิน ครับ ส่วนเจ้าสองตัวนี้นะครับ เป็นสัดทั้งคู่แล้วครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นสัดทั้งคู่แล้ว เจ้าโดนัท เป็นสัดสองรอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบสามผมก็จะผสมแล้วครับ เจ้าโดนัทนะครับ และส่วนโน่นเจ้า หมูหยองนะครับ หมูหยองเป็นสัดเมื่อ ประมาณวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับ ประมาณที่ 12 ที่ผ่านมา เป็นสัดละหนึ่งรอบครับ ให้ตัวผู้ปีนนะครับ แต่เป็นสัดตอนเย็นผมก็เลยทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวประมาณ ให้เช็คสัดให้แม่นยำกว่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อย หาพ่อพันธุ์ดีๆมาผสมนะครับ อาจจะเป็นการผสมเทียม หรือผสมพ่อจริงนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตามสถานการณ์กันต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ก็นำ บรรยากาศนะครับ อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ พบกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเขาก่อนว่าไอ้เมือกที่ไหลสรุปมันคือเมือกอะไร สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ